สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พบกับช่อง Baby My Channel หรือว่าอีกช่องหนึ่งก็สมายพาเพลิน Channel เนาะมื้อนี้ก็เป็น EP แรกเนาะจ้าที่ว่าไม้มาบอกอีสานเนาะตอนนี้ไม้ก็สิมาบอกโปรโมชั่นดีๆเกี่ยวกับรถ Suzuki Swift ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 29,999 บาทเนาะจ้าอยากไปเบิ่งตัวรถว่ามีอิหยังแหน่ไปเบิ่งกันโลด เป็นจั่งใดบ้างจ้ากับรถที่ไม้นำเสนอไปเนาะจ้าคันไผอยากสนใจสิแต่งแบบนี้หรือว่าสิเบิ่งตัวรถอยู่ Suzuki พระราม2นะจ๊ะสามารถแอดลิงก์ LINE หรือว่าโทรมาหาไม้ก็ได้เนาะจ๊ะมื้อนี้ไม้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ไม้นำเด้อ EP หน้าไม้สิมาเฮ็ดอิหยังอีกท่าเบิ่งไปแล้วเด้อมื้อนี้สวัสดีจ้า